ผมชื่อช็อปครับ มีอาชีพเป็นเซลแมน ออกขายสินค้าตามต่างจังหวัด วันดีคืนดี บริษัทดันส่งผมมาประจำการที่เชียงใหม่ แรกๆอะเหรอ ก็ลำบากอยู่ แต่ว่าหลังๆมาเนี้ย ผมก็ชินแล้ว
แก๊ปมาเปล่าเนี่ยไลน์แมน
นี่ป้าไก่ครับ
รอรอรอก่อนรอก่อนนะทำมาทันแล้วนะ
และน้องอายเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ขายมันได้ทุกเมนู ใครจะสั่งอะไรป้าไก่แกทำได้หมด ผมมาฝากท้องที่นี่ทุกวัน เพราะอะไรนะหรอครับอะอะอะไม่ใช่น้องอายครับ แต่ว่า
แม่พี่ไอ
เป็นน้องคนนี้
เร็วๆเลย
คนสวย สาวเหนือแต่แต่
เหลือฮะมาเมินขนาด
ลืมปุกในกาพี่ไอ้ลูกควายไปเลย
ที่ทำให้การมาประจำการที่เชียงใหม่ของผมอ่ะมีความสุขมากมาก ผมตั้งใจจะจีบน้องฟิล์ม แต่ว่า
ปากกายปากกายอยู่ในนี่ปากกาย ให้ไปไหนวะแม่
เน่
อ้าว
ข้ายืนอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นข้าหรือไงฮะ
ขอโทษนะปากกายพอดีว่าทุกอย่างเนี่ยมันเบลอไปหมดเลยอะชัดแต่ หน้าน้องฟิล์มคนเดียว
ไอ้นี่แหละครับ คู่แข่งของผม มันชื่อฟุกเป็นหนุ่มใต้ มันนะ ขยันมาจีบน้องฟิล์มได้ทุกวัน
ปากกายเนี่ยผมขอขาโคกิ้งหนึ่งที
คอกันมาได้นะเจ้าไอ้ของซื้อของขายจ่ายตังมาเจ้าไอ้
พี่ยอกเล่นเฉยๆใครจะมากากินฟรีเดี๋ยวลาดวาทีแฟนของผีเนี่ยขาดทุนหมด
โอ้ ขโมยสั่งโคนะกินยาตายนี่มันร้านขายกับข้าวนะเจ้าไอ้ฟุกไม่ใช่ร้านขายขนมจีบหรือว่าน้องมีเมนูใหม่นำเสนอบักกุยทอดนะจ้า
พี่สาวของฟิล์มนี่ลูกมันมากพันนี้
โอ้โอ้ไอ้นี่ไปนั่งรอเลย
เดี๋ยวไปนั่งรอนะครับ
เออ
แม่หนูถามแม่หน่อยเถอะทำไมแม่ถึงไม่พูดคำเมืองเหมือนพวกหนูล่ะ
นี่แม่เป็นคนกรุงเทพส่วนพ่อแกเป็นคนเชียงใหม่พวกแกก็พูดภาษาเมืองเหมือนพ่อแกอยู่แล้วทำไมแม่จะต้องพูดภาษาเมืองด้วยแม่ก็อยากพูดภาษาบ้านแม่ไง <laughs> ตาข้าว
พี่ไอ้ไปตั้งน้ำมันกับเจ้า เอาทอดแบบกุยเจ้าพี่ไอ้
เดี๋ยวน้องฟิล์มน้องฟิล์มจะได้กินมาคุยพี่ไอ้
เร็ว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  เล่นกันอยู่นั่นน่ะ
พอกินได้แล้วเจ้าไอ้
โอ้พิเศษเลยนะวันนี้ หมายถึงน้องฟิล์มอะสวยเป็นพิเศษเลย
อันนี้ฟังรู้ต่อเจ้า
เอ๊ะน้องฟิล์มวันเนี้ยว่างไหมไปไหนนั่งกับผีไหมผีจองผีไว้ให้เรียบร้อยแล้วหมายถึงผีในใจผีอะ
คงมาได้นะเจ้าไอ้ไอ้ก็หันอยู่ว่าน้องอ่ะต้องช่วยแม่ช่วยปีเยะกะเข้าขายไอ้ไปคนเดียวเตอร์เนาะ
แต่ว่าไม่พื้นนะผีอะรอได้ รอนอนทางชีวิตเนี่ยยังได้เลย
น้องว่านะถ้าไอ้ใครรอนะใครรอหนานะไอ้จะได้รอป่าในบ่อมันลูกมาเตียวบนปืนนะเจ้าไอ้ไปคนเดียวเตอร์เจ้าไอ้
ขนาดเลยเหรอ
ไปเตอร์ไปนะ
มึงข้ามอะไรวะช็อปฮะ
ก็ขำคนที่จีบผู้หญิงแต่ผู้หญิงไม่เล่นด้วยสิวะ
พูดพันนี้ยากมีเหลืองเหรอ
มาแอะ
อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่าพี่มานั่งที่ร้านทุกวันเนี่ยเพราะว่ามาห้าน้องฟิล์มเหมือนกันนะมึนมากแง่นมองฝูงบินบนฟ้าเลยว่ะ
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้มันเกินไปเปล่าว่าเป็นหมาเลยเหรอ
กูได้หวามึงที่ไหนอะกูก็พูดลอยๆไปพนันแหละ
มีเลือดสักตั้งมาฮะเอาวะล่ะ
มาดิ
จับวะล่ะ
เน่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  หยุดทะเลาะกันได้แล้วนะที่นี่ร้านอาหารไม่ใช่เวทีมวย ถ้าใครยังขืนทะเลาะกันเดี๋ยวฉันจะเอาน้ำร้อนราดสาดให้เหมือนหมาร้องเองเองเลย
และมันหวาพ่อมตา
สาดมาเลยป้า
หยุดเลยนะ
ไอชอบเจ้า
เจ้า
น้องขอถามกับเด้อเจ้าการกินข้าวผัดของอ้ายเนี่ยต้องใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเลยกับเจ้ามันอย่างมาเมินขนาดอ้ายลองก้มพอละเจ้าที่ก้นอ้ายอ่ะห้ากับมันยาวไปถึงหน้าปากซอยบุละเพราะฉะนั้นอ้ายจ่ายเงินแล้วก็รีบไปเลยเจ้าเพราะว่ามีลูกค้าคนอื่นละแหมหน้าขนาดเจ้า
ได้เจ้าพูดสักเขินไปหมดเลย
ขอบคุณเจ้า
ต้มนะ
อ้ายเนี่ยค้นเอาหน้ามาฮะ
มาก่อนเว้ย ไม่ยอม
เฮ้ย
พี่อีดาฟิล์ม อย่างอ้ายกันแล้วเหลืออ้ายสองคนนี่
สูสองคนมานั่งยังเนี่ย ทีมีแต่หมึกหลายคือบอกไปนั่งหมืออื่นฮะ
เออ แต่พึ่งใส่เสื้อมันกูทำไมนี่
แกแหละใส่เหมือนฉัน
เสื้อมีเป็นรอยเป็นลาน
ใส่ทำไมวะ
เสื้อมีเป็นรอยมันใส่เหมือนกูใช่
น้องไอจ๊ะวันนี้ป้าไก่ไปไหนหรอ
แม่ไปอยู่เจ้าไปซื้อขว
ถามไปงั้นแหละ เอาเหมือนเดิมนะ
เจ้า
น้องปีนผลช่วยเพียบเอาเหมือนเดิมนะ
เจ้า
แค่นี้ยังสั่งตามเลย
แม่ค้ามีต่ำบักฮุงบ่
ถ้าไอ้สั่งก็มี
มีก็เอามา
เค
เพื่อขินหน้าฉับมัดเลย
ยังอีก เที่ยงกันเห็นยังอีกฮะ
นั่งตายทุ่นไป
เดี๋ยวขี้หน้า
เพื่อขินหน้าฉับมัด
เที่ยงกันหาจะแตกบ่ ทีมีแต่หมกว่างก็บ่ไปนั่ง สู้นี่เนาะ
ต่ำส้มได้แล้วเจ้าไอ้าย
อืมมันจะกินข้างน้อยลา ไปยังอยากกินน้ำติแนมยังฮะ
ดูสายตาที่มันมองน้องฟิล์มเมื่อกี้ดิ
เอาบ่มากบ่ อืม
ตาแซ่บ
แซ่บครับ เอาน้ำกันวะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว อ๋อ อืม แบบลายแม่นบอ เป็นตาคักแม่นบอ
คั่วกลิ้งกับข้าวผัดของอ้ายสองคนก็ได้แล้วเหมือนกันเจ้า
อืมขอบคุณนะเจ้า
ขอบคุณหลายๆเจ้า
เฮ้ย อะไรวะไอ้อามแกทำอะไรเนี่ย
สูคิดว่ากูบ่ฮู้ติว่าสูอ่ะแอบเอาน้ำปลากับซอสลอยใส่ส้มตำกูนี่ฮะ
เฮ้ย
เพื่อทำพันนีว่าน้องเบา
เนี่ยแต่ทำแบบนี้มันก็เกินไปนะไอ้อาม
ก็อยากให้ลองกินเบิ่งข้าวผัดส้มตำคั่วกลิ้งส้มตำกินดิล่ะ
ไม่กินไม่กิน
เอาละ ไก่
แม่ทำงานก็ทำที่เดียวกันทำไมไม่สมัครสมานสามัคคีกันฮะเอาแต่ทะเลาะเบาะแว้งเป็นเด็กๆกันอยู่ได้
ป้าไก่ก็ดูไอ้อาร์มมันดิเอาส้มตำมาใส่ข้าวผัดฉันอะกินไม่ได้นะ
ก็สูสองคนนั่นแหละพากันลอยเอาน้ำปลากับซอสมาใส่ส้มตำกูก่อนเฮ็ดหยังล่ะฮะ
ปลาไก่แลตาพันเนี่ยพวกผมจะกินได้เพื่อปลาไก่ทำมาไม่ได้ไหม
โอ้ยไอ้เขาสามคนน่ะไอ้อย่างกันปลาล้ำปลาเหลือยะกาน่ะก็ยะตีเดียวกันภาคก็ภาคอยู่ตีเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญน่ะเป็นคนต่างถิ่นเหมือนกันตัวจะเถียงอะไรอย่างกันปลาล้ำปลาเหลือเนี่ย
แน่นเจ้าไอ้ชอบนะกับคนกรุงเทพไอ้ฟูกับคนชุมพรไอ้อาร์มเนี่ยกับคนศรีสะเกษ ไอ้เขาเนี่ยก็มาจากต่างที่ต่างถิ่นกันแต่เพียงก็ป้ากันที่นี่ ไอ้เขาอะมาสมัครสมานสามัคคีกันมาดีกว่านะเจ้า
อืมหรือเป็นเพราะว่าไอ้เขาทั้งสามคนเนี่ยตามจีบน้องฟิล์มเปิ้ลจะบอกว่ายังนะเจ้าถือว่าเอาบุญเนาะน้องฟิล์มอ่ะเปิ้ลบะเอาไอ้เขาทั้งสามคนหรอกเพราะน้องสาวเปิ้ลเนี่ยจะตั้งใจเรียนเปิ้ลอยากเป็นคุณหมอไอ้เขาสามคนอ่ะฮักน้องฟิล์มมาเป็นน้องสาวดีกว่านะ
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วกับผมขอจีบน้องไอได้ไหมจ๊ะ
แม่
ผมเลยไหม
แม่
ผมน้ำครับแม่
แม่
เฮ้ย
พอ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 เลยทั้งสามคนเลยเก็บเงินเก็บทองส่งทางบ้านดีกว่านะไม่ใช่คิดจะมาแต่จีบสาวแม่ แต่ถ้าคิดว่าอยู่ตรงเนี้ย แล้วไม่มีญาติอะนะคิดซะว่าป้ากับน้องๆอะเป็นญาติของแกทั้งสามคนก็แล้วกันนะแต่ว่าจ่ายเงินนะ <laughs> ว่าก็ว่านะ ไหนๆแล้วก็ไหนๆละช่วยพูดภาษากลางกันบ้างเถอะ บางครั้งอะป้าฟังไม่รู้เรื่องเลย
ได้ป้าฉันพูดได้อยู่นี่
ได้อยู่นี่
ก็ได้ไหม
ได้อยู่ครับโอ้ยได้อยู่ครับแม่
เอาอย่างนี้ละกันเพื่อความสมัครสมานสามัคคี ป้าจะทำข้าวผัดสี่สหายให้กิน
ฮะจริงเหรอ
ข้าวผัดสี่สหาย
ใช่แล้วรอกิน
โอ้
จะแสบเนาะ
มาแล้วจานสุดท้าย
โอ้ ป้าข้าวผัดสี่ภาคมันเป็นแบบนี้เหรอเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าพวกเธออะมาจากคนละที่คนละทางมาจากคนละทิศละทางเลยแต่ก็มารวมกันอยู่ที่นี่ ถึงแม้จะพูดสำเนียงกันคนละภาคแต่ว่าก็เป็นคนไทยเหมือนกันป้าอยากให้ทุกคนน่ะลองกินอาหารประจำท้องถิ่นของเพื่อนในแต่ละภาคให้เป็น
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มของภาคเหนือ ข้าวผัดคั่วกลิ้งแคบหมูของภาคใต้ข้าวผัดส้มตำเป็นของภาคอีสานและสุดท้ายข้าวผัดของภาคกลางแต่แนมด้วยส้มตำและแคบหมู
อ๋อ อดใจไม่ไหวแล้วป้าเอาเลยนะ
ลุย
โอ้ย เออ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผม ถึงแม้ว่าตอนนี้ ผมจะย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว แต่ผมก็ยังคงคิดถึงเพื่อนๆของผม และข้าวผัดสีสหายของป้าไก่ ที่ยังคงไม่เคยลืมเลือน
พร้อมเปิดร้าน ข้าวแกงจ้า ข้าวแกงถุงถูกๆเลยนะจ้ามาซื้อเร็วจ้า น้องน้องเอาข้าวแกงไหมข้าวแกงร้านพี่เนี่ยถูกๆเลยนะไม่แพงหรอก
ถุงละเท่าไหร่คะแม่ค้า
ถุงละสี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาทเหรอจ๊ะอืม
เอากี่ถุงดีจ๊ะ
งั้นฉันเอาข้าวกับกับข้าวอย่างละสองชุดจ้ะฉันจะเอาไปทำบุญ
ได้เลยจ้ะทำบุญเนาะโอ้ยบุญรักษาถึงว่าเกิดมาหน้าตาสะสวยเชียวเอาเป็นอะไรดีเอ่ย
แกงหยวกกล้วยไก่กับกะเพราจ้ะ
ได้เลยจ้า ทั้งหมดก็หนึ่งร้อยบาทจ้า
หนึ่งร้อยบาทเนาะได้เยอะมากเลย
แบ่งเป็นสองชุดไปเลยเนาะ
ได้จ้ะ
วันนี้อากาศดีเหมือนกันนะจ๊ะ
ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะจ๊ะแม่ค้า
เสร็จแล้วจ้ะสองชุดหนึ่งร้อยจ้ะชุดละห้าสิบบาท
นี่จ้ะ
บุญรักษานะจ๊ะ
สาธุ
สวยแล้วยังใจบุญอีก บุญรักษานะจ๊ะบุญรักษา ขายดีจริงๆวันนี้ จะได้กลับบ้านแล้ว โห ยังเหลืออยู่เลยนี่ เสียดายอ่ะ เก็บกลับไปดีกว่า อืม เยอะซะด้วย ทิ้งไปนี่เสียดายแย่เลย อาม
จ้ะ
แกง
โอ้ย
ฉันทำไว้แล้วฉันก็แบ่งไว้ให้เห็นว่านายอ่ะชอบเอาไปถวายพระก็เลยแบ่งไว้ให้น่ะ
ขอบคุณนะเฮ้ย เธอนี่มีน้ำใจจริงๆเลย
ก็นิดหน่อยอย่าลืมเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยนะพรุ่งนี้จะได้ตักบาตรแต่เช้า
ได้ได้
งั้นฉันไปละ
ขอบใจจ้ะ ถวายเพลพระดีกว่า
ข้าวแกงถุงจ้า วันนี้มีกระเพรา มีผัดถั่วแล้วก็มีแกงเอาอะไรดีจ๊ะ
งั้นฉันเอากะเพราถุงนึงแล้วก็ผัดถั่วถุงนึงจ้ะ
โอ้กะเพราถุงหนึ่งผัดถั่วถุงหนึ่งเนาะ กระเพรา ผัดถั่ว
ไอ้หุงข้าวรอไปเลยนะพี่ซื้อกับข้าวไปละ
กระเพรา
จ้าจ้าโอเคจ้ะ
ได้แล้วจ้ะสองอย่าง
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบสี่สิบแปดสิบบาทจ้ะ
นี่จ้ะ
ทอนยี่สิบนะจ๊ะ มาอุดหนุนใหม่นะ
มามาพี่ปังมาซื้ออะไรมากินเนี่ย
พี่ได้กับข้าวมาแล้ว
ไหน วันนี้ได้อะไรมากินนะพี่
มีผัดถั่ว กับ เอ้าแล้วกะเพราอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าแล้วทำไมได้น้อยแบบเนี้ย
เออนี่พี่ไปซื้อร้านไหนมาเนี่ย
ก็ร้านที่แกซื้อประจำนั่นแหละ
อ๋อ แม่ค้าเขาน่าจะไม่ได้ตั้งใจอะพี่เขาน่าจะเผลอหยิบผิด มามากิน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 
น้องจ้าน้องจ้า วันนี้เอาอะไรดีจ้า
วันนี้ฉันจะซื้อไปถวายพระนะจ๊ะ งั้นฉันเอาถุงนี้แล้วก็ถุงนี้นะจ๊ะ
เอาถุงนี้นะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ ถุงนี้เนาะ จ้า ทั้งหมดแปดสิบบาทแต่ว่ามีแบงค์ย่อยพี่ไหมอ่ะวันนี้มีแต่ลูกค้าจ่ายแบงค์พันพี่มีแบงค์ย่อยไปทอนใครเลยขอแลกหน่อยนะ
มีจ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ลูกค้านี่ก็นะ แทนที่จะหาแบงค์ย่อยมาจ่ายให้แม่ค้าบ้างนี่ก็จนปัญญาไม่รู้จะเอาที่ไหนมาทอน
นี่จ้ะแบงค์ย่อยฉันหักจากในนี้เลยนะจ๊ะ
ขอบใจมากจ้ะหนูนี่น่ารักตลอดเลยนะเนี่ย
สาธุบุญนะจ๊ะ
สา ธุ จะมาเอาเยอะเหรอ ฝันไปเถอะ อาม อาม
จ้า
ฉันเอาข้าวมาให้เหมือนทุกทีจ้าจะฝากไปทำบุญหน่อยฉันเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะ
อ๋อเอาวางไว้หน้าบันไดเลยจ้ะ
โอเคจ้า ฉันไปก่อนนะ
จ้าขอบใจจ้า หิวละขอกินก่อนแล้วกัน อืม น่ากินที่สุด อืม ทำไมกลิ่นเป็นงี้วะเนี่ย โอ้โหชัดเลยแบบนี้ ไม่ได้การละ
ของทำใหม่อย่างนั้นเหรอ คนแบบแกก็ได้แค่เป็นขยะให้ฉันทิ้งของเน่าๆเท่านั้นแหละ เอาถุงนี้ละกันน้อยดี มาแล้วเหรอจ๊ะนี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ได้จ้ะ
ทั้งหมดร้อยยี่สิบนะวันนี้มีสามถุง
ร้อยยี่สิบเนาะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรแม่ค้า ทำไมแกงถุงมันได้น้อยแบบนี้ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะว่าแม่ค้าแอบสลับถุงเพราะตอนที่พี่สาวฉันมาซื้ออะ ตอนแรกก็คิดว่าเผลอหยิบผิดที่ไหนได้เป็นทุกครั้งเลยที่ฉันมาซื้อถ้าทำแบบนี้ต่อไประวังนะจะหมดอนาคต โกงได้แม้กระทั่งอาหารที่จะเอาไปทำบุญที่วัด หวังแต่กำไรคิดจะโกงคนอื่นอีกหน่อยก็จะหมดทางทำมาหากิน
ฉัน
นี่ แกเอากับข้าวให้ฉันได้ยังไงฮะแกรู้ไหมว่ากับข้าวมันบูดอะแล้วฉันเอาไปถวายวัดตั้งกี่รอบแล้วถ้าฉันไม่แกะออกมาดูก่อนนะฉันคงกลายเป็นคนบาปไปแล้วแล้วตอนนี้นะทางประชามติหมู่บ้านนะเขาได้บอกมาแล้วว่าห้ามให้ร้านเนี้ยตั้งอยู่ตรงนี้อีกต่อไปเก็บของแล้วก็ออกไปได้แล้ว
ฉันจะไปขายที่ไหนเล่า
ก็เรื่องของแกสิที่โกงแบบเนี้ย
ถ้ายังไม่เก็บนะตอนเนี้ยชาวบ้านเขาจะมาประชาทัณฑ์แกแล้ว
ออกไปได้แล้ว
เวรกรรม
เวรกรรมมันตามทันจริงๆ
เงินเงินฉัน โอ๊ย